ขายบ้านเดี่ยวพร้อมอยู่นะครับ หลังนี้เป็นบ้านสไตล์สวน ลักษณะของตัวบ้านนะครับ เป็นบ้านไม้2ชั้น ด้านล่างนั้นโปร่งโล่งนะครับ แล้วก็ จุดเด่นของหลังนี้นะครับ โดยรอบนั้นเป็นวิวทุ่งนาและวิวภูเขา 360 องศา ตัวของรอบๆของบ้านนะครับ จะขุดเป็นบ่อปลาแล้วก็เป็นพื้นที่สวน ปลูกต้นไม้ไว้แล้วหลากหลายชนิดนะครับ ระเบียงข้างในนะครับจะเป็นระเบียงกว้างๆนะครับ ไว้สำหรับชมวิวได้ ทั่ว ทุกมุมเลยนะครับคุณผู้ชม วันนี้รายการบ้านและที่ดินพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลสบเปิงนะครับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ หลังนี้ห่างจากตัวเชียงใหม่ประมาณ 50 นาทีนะครับ ตัวบ้านนั้นอยู่ท้ายชุมชนนะฮะ บรรยากาศนั้นค่อนข้างส่วนตัวเลยนะครับ แล้วก็ตกแต่งพื้นที่ไว้เหมาะสำหรับเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศเลยนะฮะ รูปร่างที่ดินนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนะครับ ตัวด้านหน้านั้นเป็นลานกว้างๆเป็นพื้นที่ทางเข้าของหน้าบ้าน มีพื้นที่โรงจอดรถ2คันนะครับ แล้วก็ตัวบ่อปลานั้นจะลายล้อมตัวที่ดินและรอบๆข้างนั้นปลูกพวกต้นไม้ไว้หลากหลายชนิดเลยนะครับ การออกแบบนะครับเพื่อให้ได้วิวธรรมชาตินะครับ นอกเหนือจากตัวบ้านที่เป็นบ้านไม้แล้วนะครับ ในส่วนของรั้ว นะฮะก็ยังให้เป็นฟิลไม้ไผ่นะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ในตัวของพื้นที่นั้นมีอินเทอร์เน็ตเข้าถึงแล้วนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับ ซึ่งดูผ่านมือถือได้นะครับ มีน้ำพร้อมไฟพร้อมนะครับระบบอินเทอร์เน็ตพร้อมพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับ และในตัวบ้านก็ยังมี เฟอร์นิเจอร์ให้เรียบร้อยนะครับถ้าหากว่าในพื้นที่นะครับคุณผู้ชมไม่พอก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับแปลงด้านหน้าอีก2แปลงนะฮะ ก็จะรวมเป็นแปลงยาวๆเลยนะครับ ตัวบ้านนะครับออกแบบโดยสถาปนิกนะครับก็มีความร่วมสมัยนะฮะคุณผู้ชมตัวไม้ที่เอามาใช้ก็จะเป็น ไม้แท้นะครับที่เป็นไม้เก่านะฮะไม้เก่าเนี่ยข้อดีของเขานะครับคือไม่หดนะครับเวลาเราก่อสร้างแล้วอายุการใช้งานนั้นยังใช้ต่อได้อีกนานเลยนะครับ มีทั้งหมด2ห้องนอนนะครับขออภัยฮะมีทั้งหมด3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับด้านล่างเป็นโถงกว้างๆ เราอยู่ในพื้นที่นะครับจะได้วิวทุ่งนาทุกๆมุมเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วในพื้นที่รอบๆนะครับตรงที่เป็นดินนะฮะคุณผู้ชมเขาจะปลูกเป็น หญ้าไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็มีระบบสปริงเกอร์นะครับที่เป็นระบบอัตโนมัตินะฮะคุณผู้ชม เป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศนะครับ ไว้รับรองแขกก็ได้นะฮะ ในพื้นที่โดยรอบของทั้งหมดของตัวบ้านนะครับคุณผู้ชม เป็นสไตล์ที่หายากนะบ้านสไตล์เนี้ย ข้อเสียก็มีอยู่จุดเดียวนะครับตรงทางเข้า จะแคบนิดนึงนะครับ แต่ด้วยไฟฟ้านั้นเข้าถึงแล้วนะคุณผู้ชมอยู่ได้สบายๆเลย ถ้าคุณผู้ชมอยากอยู่แบบความเป็นส่วนตัวนั้นเหมาะนะฮะแต่ถ้าชอบความเปล่าเปลี่ยวนะครับ กลางคืนก็อาจจะมืดหน่อยนะฮะ อันนี้ก็อาจจะไม่เหมาะนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่แบบกลัวเนาะ แต่ก็อยู่ได้นะโซนทางเหนือนี้ปลอดภัยนะครับ ด้านข้างเขายังปลูกเป็นต้นมะพร้าวนะครับ เจ้าของนั้นตั้งใจสร้างไว้อย่างดีเลยนะฮะ สวยครับคุณผู้ชมและยิ่งตอนกลางคืนนะไฟช่วงกลางคืนนั้นสวยมากฮะ ตัวบ้านนั้นยกพื้นสูงจากตัวพื้นนิดนึงนะครับราวๆประมาณ 50-60 เซนนะครับ ด้านหน้าฝั่งขวานะครับเป็นพื้นที่โรงจอดรถ สำหรับในส่วนของชั้นล่างนะครับเขาจะเปิดเป็น ประตูบานใหญ่ๆนะครับ เกือบทุกฝั่งเลยนะฮะ แล้วก็ติดตั้งเป็นประตูบานเฟี้ยมนะครับเวลาเรานั่งอยู่ตรงกลางของบ้านนะครับเราจะมองเห็นวิวนะที่เป็นวิวทุ่งนาแล้วก็วิวภูเขารอบด้านเลยนะครับแล้วตรงนี้นะฮะเป็นส่วนที่ เพิ่มหลังคาออกมานะครับเป็นพื้นที่นั่งเล่น ละแวกนี้เนี่ยเป็นโซนที่น้ำดีนะครับฉะนั้นเขาจะทำนา อยู่ตลอดนะครับเท่ากับว่า ในช่วงตลอดทั้งปีนั้นเราจะเห็นทุ่งนาเขียวขจีนะครับแล้วก็ยิ่งช่วงที่เป็น ข้าวใกล้จะเก็บเกี่ยวนะคุณผู้ชมจะเห็นเป็นทุ่งข้าวสีเหลืองนะครับ ฟิลบรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาล ด้านหลังนั้นปูเป็นอิฐตัวนอนนะครับเดินขึ้นลงได้สะดวก รอบๆบ้านนั้นเขาจะปูเป็นตัวพื้นอิฐนะครับ เป็นบ้านทรงโปร่งนะฮะ ด้วยความที่บ้านเรานั้นเป็นบรรยากาศแบบร้อนชื้นนะครับ เวลาทำบ้านโปร่งๆแบบนี้ก็จะทำให้ได้รับลมนะครับในช่วงกลางวันตลอดทั้งวันเลยนะฮะ ข้อดีของไม้ที่เป็นไม้เก่านะครับผู้ชม ตัวของไม้จะไม่หดแล้วนะแล้วก็อายุการใช้งานนั้นใช้ได้อีกยาวนะครับ ครัวก็ให้ครัวมาใหญ่ๆ อันนี้ต้องสำหรับคุณผู้ชมที่รักบ้านไม้จริงๆนะครับ เราได้ฟีลแบบบรรยากาศรีสอร์ทนะ มีความเป็นไทยนะครับ มีโอ่งใส่น้ำดื่มให้ด้วย บันไดตรงนี้นะครับขึ้นไปตรงห้องใต้หลังคานะฮะ อาจจะต้องปีนขึ้นหน่อยนะ อันนี้เป็นส่วนของห้องนอนนะครับ จะปรับเป็นห้องนอนก็ได้นะหรือห้องทำงานก็เหมาะเหมือนกัน และด้านบนนะครับจัดเป็นพื้นที่ระเบียงกว้างๆ ซึ่งถ้าหากว่าเราชอบแบบรับลมเนี่ยตรงนี้ก็เหมาะหรือถ้าคุณผู้ชมอยากจะติดตั้งเป็นแอร์นะครับก็ติดตั้งเป็นกระจกบานใหญ่ได้นะครับก็ยังได้วิวอยู่ ช่วงกลางวันก็ติดแอร์ได้ แต่จริงๆแล้วโซนนี้อากาศเย็นนะ คุณผู้ชมอากาศไม่ร้อน อันนี้เป็นส่วนของลานด้านหลัง วิวสวยเลยนะครับ ถ้าจะดูบ้านนะต้องมาดูช่วงนี้แหละคุณผู้ชม ฤดูหนาวก็จะมีไอหมอกในยามเช้า อันนี้ห้องนอนนะครับ แต่ละฝั่งนะคุณผู้ชมเขาจะเปิดเป็น วิวนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเน้นวิวนะครับ แล้วก็ตรงนี้อันนี้เลื่อนเปิดปิดได้นะครับ เพื่อความเป็นส่วนตัวก็สามารถสไลด์นะฮะ ขยับปิดได้ ก็จะมีลูกเล่นตามจุดต่างๆนะครับไว้ครบ รายละเอียดเพิ่มเติมนะผมลงไว้ใต้คลิปนะครับ ห้องน้ำเก๋ๆ ห้องน้ำแบบกึ่ง outdoor นะแบบ พื้นที่อาบน้ำของเรานะครับอยู่ตรงนี้ อาบน้ำไปชมวิวไปนะครับ ถ้ายังไม่มีเพื่อนบ้านนี่ก็อยู่ได้สบายเลยแหละถ้ามีเพื่อนบ้านก็อาจจะใส่เป็น ม่านหน่อยเนาะ ฝั่งซ้ายเราเป็นห้องนอนนะครับ อันนี้ล็อกไว้อยู่นะฮะเลยไม่ได้เข้าไป ฝั่งซ้ายก็ยังได้เป็นห้องนอนที่ติดกับระเบียงนะครับ สนใจนะครับคุณผู้ชมนัดชมบ้านได้ทุกๆวันนะฮะ นัดล่วงหน้า 1-2 วันนะครับตัวของบ้านนั้นตั้งอยู่ตำบลสบเปิง นะครับซึ่งห่างจากตัวเทศบาลประมาณ2 กิโลนะครับ2 กิโล บ้านสวน feel สไตล์รีสอร์ทนะครับ 3,850,000 บาท ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมถ้าสนใจนัดชมได้ทุกๆวันนะฮะรายละเอียดเพิ่มเติมลงไว้ใต้คลิปนะครับวันนี้น้องกันต้องกราบลาคุณผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับ ไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ